สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ อิ่มก็จะมาชวนทุกคนนะคะ มาทำความสะอาดเครื่องซักผ้ากันนะคะ แล้วก็จะมาทำความสะอาดบริเวณนี้กันค่ะ ก่อนที่เราจะล้างนะคะ อิ่มจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์นะคะ ที่อิ่มใช้ประจำนะคะ มีอยู่สองตัวนั่นก็คือเบกกิ้งโซดานะคะ แล้วก็น้ำส้มสายชูค่ะสองตัวนี้อิ่มใช้ประจำในการล้างเครื่องซักผ้านะคะ แล้วก็วันนี้นะคะไปเดินนะคะกับสามีแล้วก็ไปเจอผลิตภัณฑ์หนึ่งนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นของญี่ปุ่นนะคะ อิ่มจะเอามาลองล้างดูนะคะ เป็นน้ำยานะคะล้างเครื่องซักผ้านะคะของญี่ปุ่น ซึ่งอิ่มไปเดินดูไปเดินเจอกับสามีพอดีนะคะ ก็ว่าจะเอามาลองใช้ดูเห็นผลยังไงเดี๋ยวเรามาดูผลกันดีกว่าค่ะ นี่ก็คือเครื่องซักผ้าที่บ้านนะคะ ก็กดปุ่มเปิดนะคะ เลือกหมวดที่สามนะคะ ตามด้วยล้างถังนะคะซักผ้าเนาะเปิดฝานะคะ อันนี้นะคะก็อิ่มก็จะ แกะนะคะ ที่เป็นแผ่นกรองนะคะ ทั้งสองฝั่งออกนะคะ นี่เลยค่ะ ที่กรองนะคะ นี่เลยค่ะ เห็นไหมเอ่ย มันเป็นที่กรองนะคะ ของเอ่อเครื่องซักผ้านะคะ ถ้าเราไม่ทำความสะอาดเลยเนี่ยค่ะ ผลของเขานะคะที่เราเห็นเลย ขนาดอิ่มนะคะทำความสะอาดถังซักผ้าเนี่ยบ่อยมากนะคะ ยังเจอปัญหานี้นี้เลยนะคะ เพื่อนๆคิดดูว่าเป็นปัญหาใหญ่ไหมเอ่ย ถ้าเราไม่ล้างถังซักผ้านะคะ อิ่มก็จะใช้นะคะแปรงเนี่ยค่ะนะคะ ในการ ขัดนะคะ เหมือนได้ที่กรองเครื่องซักผ้าใหม่นะคะ อิ่มก็จะเอา ผึ่งไว้นะคะ จากนั้นนะคะก็ปิดฝาค่ะ แล้วก็เริ่มนะคะ ตอนนี้นะคะ เครื่องซักผ้าเรานะคะ ล้างถังแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดภายนอกกันนะคะ แล้วก็บริเวณนี้กันค่ะ รู้ว่าเราติดตั้งเครื่องซักผ้าถูกไหมนะคะ ก็ให้ดูที่ลูกน้ำนี้ได้เลยค่ะ ให้เขาอยู่ตรงกลางจุดแดงๆนะคะ